ครับพร้อมแล้วนะครับ เสียงปรบมือนะครับให้กับการแสดงจากเทศบาลตำบลท่าประจักษ์ครับ
ชะอวดถิ่นนี้โชว์ของดีมากมีความงามป่าทุ่งน้ำมีเต็มน้ำท่ามกลางดงดอกจูดสวยด้วยน้ำใสเคยไปหรือยัง น้ำตกดังไหลหลังแม่ไม้ขจี ลำน้ำชายาวหล่อเลี้ยงชาวประชามานาน เป็นแหล่งเพาะพันธุ์เหล่าสัตว์น้ำอย่างมากมาย ลงเรือหาปลาแล้วศึกษาสองฟังวิธี สะพานร้อยปีสะพานโค้งนี้เก่าแก่นะเออวิถีชุมชนไม่ซับซ้อนวัฒนธรรม มีผู้นำและผู้ตามสม่ำเสมอ ส่งเสริมอุ้มชูแหล่งเรียนรู้ตกหล่นค้นเจอ สนองทุกการเสนอชุมชนทั้งหมดทั้งหมดทิศทางชะอวดบ้านเราลำคลองภูเขางดงามลางตาตามดอกจูดกรกฎาเดือนตุลาจะพระทุกปี เชิญมาเที่ยวชมพร้อมต้อนรับด้วยมิตรไมตรี จะอวดนวัดวิถีมีความยินดีต้อนรับทุกคน จะอวดนวัดวิถีมีความยินดีต้อนรับทุกคน วิถี ชุมชนไม่สับสนวัฒนธรรม มีผู้นำและผู้ตามสม่ำเสมอส่งเสริมอุ้มชูแหล่งเรียนรู้ตกหล่นค้นเจอ สนองทุกการเสนอชุมชนทั้งหมดทั้งหมดทิศทางจะอวดบ้านเราลำคลองภูเขางดงามลามตาตามดอกจูดกรกฎาเดือนตุลาชักราทุกปี เชิญมาเที่ยวชมพร้อมต้อนรับด้วยมิตรไมตรี จะอวดนวัดวิถีมีความยินดีต้อนรับทุกคน จะอวดนวัดวิถีมีความยินดีต้อนรับ ทุก คน
จบไปแล้วนะครับความสวยงามจากสตรีตำบลท่าประจะนะครับ พร้อมเพรียงและสวยงามเลยทีเดียวนะครับ